สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์นะคะ หน่วยกิจกรรมวันชาติหรือวันพ่อนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาทำการ์ดสวยๆนะคะ เพื่อให้คุณพ่อของเรากันค่ะ ตัวอย่างการ์ดนะคะลูก ถ้าใครสามารถวาดรูปได้นะคะ นี่แน่คุณครูมีรูปนะคะ รูปภาพให้ดูนะคะ ตัวอย่างการ์ดของเรานะคะ เขาเขียนว่ารักพ่อนะคะ แล้วก็มีคุณพ่ออุ้มลูกนะคะ ระบายสีสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นรูปครอบครัวของฉันนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็มีลูกนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการ์ดนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ลูกคุณครูจะมาทำการ์ดนะคะ ง่ายๆนะคะ คุณครูมีกระดาษสีชมพูนะคะ ถ้าหนูมีสีอื่นนะคะ หนูสามารถทำด้วยสีอื่นได้นะคะ ครูจะพับครึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วคุณครูจะวาดรูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจแค่ครึ่งดวงนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นครูใช้กรรไกรตัดกระดาษเลยค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะอยากได้นะคะ การ์ดรูปอื่นนะคะ หนูสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ รูปสี่เหลี่ยม วงกลมนะคะ สามเหลี่ยมแล้วแต่หนูเลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ รูปรูปหัวใจให้เด็กดูนะคะ เมื่อเราคลี่ออกมานะคะ นี่แน่กลายเป็นรูปหัวใจแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเดี๋ยวคุณครูจะวาดรูปนะคะ คุณพ่อใส่ในนี้นะคะ เด็กๆสามารถวาดรูปใส่ในนี้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ จากนั้นระบายสีให้สวยงามนะคะ คุณครูนะคะทำการระบายสีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการ์ดวันพ่อของคุณครูนะคะ เป็นยังไงบ้างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือตัวอย่างการ์ดวันพ่อของเรานะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะทำการ์ดวันพ่อนะคะ แล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูด้วยนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ